โรคประจำตัวของคุณแม่คือเบาหวาน แม่เลยมากินนี่ล่ะกาแฟลองเบิ่งได้ยินว่ามันกาแฟดีก็เลยมากินลองเบิ่งกินแล้วมันเป็นบ่เมื่อยบ่ล้าเฮ็ดเวียกได้ แล้วเราก็บ่เหี่ยวดู๋ ก็เลยได้กินต่อเนื่องอีก
ก่อนหน้านี้คุณแม่ไปตรวจเบาหวานแล้วหลังจากที่ทานกาแฟไปตรวจแล้วหรือยังคะแม่
ไปตรวจแล้วน้ำตาลลดลง เหลืออยู่120
อ๋อค่ะปกติคุณแม่น้ำตาลเท่าไหร่คะ
400
ปกติ400เลยเหรอคะแม่
แม่น400 300กว่า
อ๋อตอนนี้กลับคืนมา120ปกติแล้วใช่ไหมคะ
แม่น
ค่ะ
ก็เลยกินต่อเนื่อง
แล้วคุณแม่รู้สึกว่ากินแล้วอาการมันเหนื่อยมันเพลียหรือว่ายังไงไหมคะคุณแม่
บ่เมื่อยบ่ล้า กินแล้วเรามีเหื่อมีแรงเฮ็ดเวียก กินข้าวก็แซ่บนอนก็หลับดี
รู้สึกผิวตึงไหมแม่
ก็ คิดว่ามันตึงขึ้นกว่าเก่าอยู่ <laughs> เบิ่งหน้าตาแก้มก็ขึ้นกว่าเก่าอยู่ <laughs>